คลิปนี้เนี่ยนะฟังตอนแรกจะเป็นคลิปการ์ดกับดักสวมใส่แต่ฟังไปฟังมาอาจจะกลายเป็นการ์ดกับดักของซีรีส์ Amaze Attraction สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้ก็มาต่อกันกับ part สองของการ์ดกับดักที่มีคุณสมบัติกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ได้ซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยรู้จักอยู่แรกๆนิดนึงนะครับผมแต่ part นี้เนี่ยใช้คำว่าแทบไม่รู้จักเลยนะครับคือแบบว่าเออมันมีการ์ดหลากหลายซีรีส์เหมือนกันเนาะที่ว่ามันก็มาเป็นการ์ดสวมใส่ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับซีรีส์ของตัวมันเองหรือกระทั่งว่าอยู่ในซีรีส์ก็ตามอะไรเงี้ยก็อาจจะไปสวมใส่ให้กับการ์ดใบอื่นได้นะครับก็ประมาณการไปตามนั้นนะก็จะประมาณเกือบๆยี่สิบใบนะครับผมสำหรับการ์ดกับดักที่มันกลายเป็นการ์ดสวมใส่ได้ท่านผู้ชมฟังก็จะเห็นว่าบางใบก็อาจจะอยู่ในซีรีส์ที่ท่านผู้ชมเคยได้ยินมาหรือเคยคุ้นเคยกันบ้างนะครับแต่สำหรับผมนี่ถือว่าค่อนข้างใหม่นะเพราะว่าถ้าซีรีส์ใดก็ตามที่มันแบบอยู่นอกอนิเมะอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับอ่ะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูการ์ดกับดักที่กลายเป็นการ์ดสวมใส่ได้กันทีละใบเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับผม Altergeist Camouflage ครับ Altergeist Camouflage เป็นการ์ดกับดักที่มีสามเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Altergeist หนึ่งตัวบน field ของเรานะครับและการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่ตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งครับซึ่งก็ถือว่าทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นเหมือนรอดจากการโจมตีไปได้ใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ตัวนั้นอยู่บน field เพียงตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีเป้าโจมตีเป็นมอนสเตอร์ตัวอื่นการโจมตีจะเข้าหาเราโดยตรงได้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองถ้ามีเอฟเฟกต์ที่จะใช้งานมายังมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่เอฟเฟกต์นั้นก็จะไร้ผลไปและเอฟเฟกต์ที่สามก็คือถ้าการ์ดติดชื่อ Altergeist บน field ของเราถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือถูกทำลายจากการต่อสู้เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกมได้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่ก็ครบวงจรดีนะครับผมทำงานทั้งบน field แล้วก็ในสุสานได้ด้วยการ์ดใบต่อมาครับผม Altergeist Materialization ครับ Altergeist Materialization เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งก็อยู่ในซีรีส์ Altergeist เช่นเคยนะครับเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Altergeist หนึ่งตัวจากสุสานของเราแล้วก็เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แล้วก็การ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับแล้วมันก็จะคล้ายกับพวกการ์ดกับดักการ์ดเวทมนต์หลายๆใบที่มันเป็นการ์ดผูกกับมอนสเตอร์ตัวนั้นที่อัญเชิญจากสุสานนะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษนั้นมาก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองเป็นเอฟเฟกต์จากสุสานคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานปุ๊บเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้แล้วก็เลือกการ์ดกับดักติดชื่อ Altergeist หนึ่งใบจากในสุสานของเราแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับการ์ดใบต่อมา Parallel Port Armor ครับ Parallel Port Armor เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์ดังนี้เอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลือก Monster Link บน field ของเราหนึ่งตัวแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ Monster Link ตัวนั้นนะครับโดยที่ว่า Monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วยนะครับตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับเราสามารถ remove Monster Link สองตัวที่อยู่ในสุสานของเราพร้อมกับการ์ดใบนี้ไปได้นะครับพอ remove การ์ดทั้งหมดทั้งมวลนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ เราเลือกมอนสเตอร์ลิงที่อยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัว แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง Battle Phase ครับ ซึ่งการโจมตี สอง ครั้งใน หนึ่ง Battle Phase นี้ก็ทำได้เฉพาะ turn ที่ทำการ remove นี้นะครับผมก็กะจังหวะให้ดีเพื่อให้มอนสเตอร์ของเราแบบเป็นช่วงการโจมตีเผด็จศึกได้ก็จะโอเคนะ และการ์ดใบต่อมา Corrosive Scales ครับ Corrosive Scales เป็นการ์ดกับดักที่มี สอง เอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงบน field ของเรา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์แมลงตัวนั้นครับ และหลังจากนั้นถ้าผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะโจมตีใส่มอนสเตอร์ของเรานะครับ จะไม่สามารถโจมตีมอนสเตอร์เผ่าแมลงตัวอื่นบน field ได้นะ ตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือว่าตราบใดที่การ์ดใบนี้ยังเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์แมลงของเราอยู่นั้น ทุกครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษก็ตามนะครับ หรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานเอฟเฟกต์ของเวทมนต์มอนสเตอร์กับดักให้วางเคาน์เตอร์ลงบน field ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่ทุกตัวนะครับ วางไป หนึ่ง เม็ด แล้วทีนี้เนี่ยเคาน์เตอร์ที่วางอยู่บนมอนสเตอร์แต่ละตัวมีกี่เม็ดพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะลดลงไปด้วยจำนวนเคาน์เตอร์คูณ หนึ่งร้อย นะครับ คือ artwork ของการ์ดเนี่ยน่าจะเอามาจากช่วงที่ยูกิต่อสู้กับฮางะนั่นแหละครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนการโปรยผงเนาะซึ่งเป็นผงพิษที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่อนแอลงอ่ะภาพก็จะประมาณนั้น ก็เลยเป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าด้วยเรื่องของการทำให้พลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งนั้นลดลงไปนั่นเองครับ และการ์ดใบต่อมาจุดจบของเจลกอนครับ จุดจบของเจลกอนเป็นการ์ดกับดักที่มี สอง เอฟเฟกต์ดังนี้ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง นะครับผมเลือก Monster Link ติดชื่อ Tindangle หนึ่ง ตัวบน field ของเรานะครับ แล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้น มอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ด นอกจากนั้นแล้วจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ตามมาด้วย turn ที่ สอง นะครับผม turn ละครั้งมอนสเตอร์ที่มีการสวมใส่การ์ดใบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะเป็น link monster ตามเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเนาะ มันก็จะว่าด้วยเรื่องของการที่ว่า link marker ของมันชี้ไปที่มอนสเตอร์ตัวไหนบ้าง ถ้าจุดที่ link marker ชี้ไปมีมอนสเตอร์อยู่ครบทุกจุดนะครับผมก็ใช้งานเอฟเฟกต์ที่ สอง นี้ได้เลยครับผมคือทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่ในปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ทั้งหมดนะ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำลายหมดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บให้เอาพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับเออถือว่าเป็นการ์ดกับดักสละชีพชั้นดีนะครับที่ว่าสร้างความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ แล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่ปลาย link marker ด้วย ถือเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์แล้วก็ผมไม่ค่อยจะเห็นเอฟเฟกต์แนวๆนี้เท่าไหร่นะ การ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดนี้คือ Limit Code ครับการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้เพียง หนึ่ง ใบต่อ หนึ่ง การ duel เท่านั้นนะครับเอฟเฟกมี สอง อย่างด้วยกันนะครับเอฟเฟกที่หนึ่งนะครับผมถ้าหากว่ามี Monster Link เผ่าไซเบิร์สอยู่ในสุสานของเรา เราจะสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้ โดยที่ว่าจำนวน Monster Link ที่เป็นเผ่าไซเบิร์สนั้นมีกี่ตัวให้วางเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้ไปนะครับและคราวนี้เราก็จะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Code Talker จากใน Extra Deck ของเรานะครับหลังจากนั้นการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับโดยเป็นการ์ดสวมใส่ที่มีเอฟเฟกต์ผูกเช่นเคยนะครับว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ต้องออกจาก field ไปปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้นะครับผมจะต้องใช้งานตอน End Phase ของเรานะครับนั่นก็คือถอดเคาน์เตอร์หนึ่งเม็ดของการ์ดใบนี้ออกไปซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่มีเคาน์เตอร์ให้ถอดนะครับผมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนอัญเชิญของเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็คิดดูดีๆว่าเอ๊ะมอนสเตอร์ลิงเผ่าไซเบิร์สของเรามันมีจำนวนสักกี่ตัวเนาะถ้ามีตัวเดียวได้เคาน์เตอร์มาเม็ดเดียวอย่างเงี้ยนะครับมอนสเตอร์ที่เราอุตส่าห์อัญเชิญมาก็จะอายุสั้นเล็กน้อยด้วยนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Shield Handler ครับผม Shield Handler ก็เป็นการ์ดกับดักที่มีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับผมเมื่อมีเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักที่จะทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field นะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ลิงที่อยู่บน field ของเรากับอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างละหนึ่งตัวแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะคือทำให้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งที่เราเลือกไร้ผลนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่สวมให้กับมอนสเตอร์ตัวของเราที่เราเลือกนะครับแล้วก็มอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นน่ะจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดครับการ์ดใบต่อมา Revenge Rally ครับผม Revenge Rally เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวและการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วทีนี้มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีกับพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นห้าร้อยนะครับฟังไม่ผิดนะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่สองต่อมาก็คือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ต้องออกจาก field ไปและการ์ดใบนี้ก็ถูกส่งลงไปสู่สุสานใช่ไหมครับเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบนะซึ่งใน turn ที่มีการใช้งานการ์ดใบนี้ให้กลายเป็นการ์ดสวมใส่แล้วมันก็ถูกส่งลงไปสู่สุสานด้วยเอฟเฟกต์ดังกล่าวเมื่อกี้นะแทนที่เราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ต่อไปดังนี้ได้นะครับนั่นก็คือว่าเราจั่วการ์ดจาก deck สองใบและหลังจากนั้นให้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับผมเออเป็นการ์ดกับดักที่ไปเพิ่มพลังโจมตีให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ว่าด้วยเรื่องของทำมอนสเตอร์ตัวนั้นหายไปเราก็จะจั่วการ์ดได้ซึ่งจั่วการ์ดได้หนึ่งใบมันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือเปล่านี่และการ์ดกับดักใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Plundor Feast ครับผม Plundor Feast เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับที่ต้องทำเสียงแบบนี้เพราะว่าชื่อการ์ดภาษาอังกฤษเนี่ยมันบอกว่า Party นะครับผมดูเป็นการตั้งชื่อการ์ดแบบลากเสียงยาวนะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เนี่ยมีสองอย่างด้วยกันเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็คือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Plundro เราจะสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้นะครับตอนนั้นบน field ของเรามีการ์ดสวมใส่อยู่จำนวนเท่าไหร่ให้เราจั่วการ์ดจาก deck ตามจำนวนนั้นพร้อมบวกหนึ่งนะครับหมายความว่าถ้ามีการ์ดสวมใส่สองใบเราก็จั่วการ์ดจาก deck สามใบนั่นเองครับผมแล้วทีนี้เนี่ยไอเอฟเฟกต์ที่มันบอกว่าบวกหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือว่าพอเราจั่วมาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับให้เราเอาการ์ดบนมือกลับเข้า deck ตามจำนวนการ์ดสวมใส่บน field ของเรานะครับอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่าถ้าเรามีการ์ดสวมใส่สองใบเราจั่วมาสามใบแล้วเราก็ต้องเอาสองใบกลับเข้าไปใน deck นะครับเพราะฉะนั้นบวกลบแล้วบนมือเราจะมีการ์ดเพิ่มหนึ่งใบนั่นเองเนาะและเอฟเฟกต์ที่สองตามมาเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรา เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Plundro ใน Extra Deck ของเราได้นะครับแล้วก็สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้และการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับแล้วก็พลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ครับผม การ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Amaze Attraction Cyclone Coaster ครับผม Amaze Attraction Cyclone Coaster เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Monster แนว Amazement กันแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าจำนวนของพวก Amazement Amaze Attraction อะไรพวกนี้มีหลายใบอยู่เหมือนกันสำหรับคลิปนี้เนาะ เริ่มที่ใบนี้แหละ เอฟเฟกต์มีอยู่ สอง อย่างนะครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก็คือเปิดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Amazement หนึ่ง ตัวบน field ของเรานะครับ โดยการ์ดใบนี้จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมให้กับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกนะ และตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับ ใครเป็นคนคุม อันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันไปครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคุมมอนสเตอร์ตัวนั้นก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Amazement บน field ของเราใช่ไหมเราจะสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เอาการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเลือกนั้นกับการ์ดใบนี้ส่งลงไปสุสานครับ หรือจะเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเอามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมแล้วก็การ์ดใบนี้เป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์อีกฝ่าย เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Amazement หนึ่งตัวจากใน deck ของเราเพิ่มขึ้นมาบนมือ แล้วก็ส่งการ์ดนี้ลงสู่สุสานไปครับ เป็นการ์ดกับดักสวมใส่ที่มีอายุการใช้งานสั้นซะเหลือเกินนะครับ ใช้งานเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะสวมใส่ฝั่งเราหรือฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งเนาะก็ต้องส่งลงไปสุสานเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์นะครับ ตามมาด้วยการ์ดใบที่สองนะครับผม Amaze Attraction Horror House ครับ Amaze Attraction Horror House เป็นการ์ดกับดักที่มี สองเอฟเฟกต์ดังนี้นะ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยก็คือเลือกมอนสเตอร์บน field ของเราที่ติดชื่อ Amazement หรือเลือกการ์ดมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่หงายหน้าอยู่ และการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะทำงานต่างกันไปดังนี้ ถ้าสวมใส่มอนสเตอร์ของเราเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวที่เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะ มอนสเตอร์ตัวนั้นเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ครับ หรือจะเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งถ้าเราไปสวมใส่กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะ มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะต้องถูกเปลี่ยนเป็นสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่สองเนี่ยเขาบอกว่าใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ว่าไม่ต้องส่งลงสุสานเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้เหมือนกับการ์ดใบเมื่อกี้เนาะ การ์ดใบต่อมานะครับ การ์ดใบนี้คือ Amaze Attraction Majestic Manege ครับ Amaze Attraction Majestic Manege เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์เช่นเคยนะครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ให้ทายว่าอะไรนะครับ เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Amazement บน field ของเรา หรือมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวใช่ไหมแล้วการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้น และเอฟเฟกต์ที่ สอง ตามมาสวมใส่ให้ใคร สวมใส่ให้มอนสเตอร์ฝั่งเราปุ๊บมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย นะครับแล้วก็ถ้าจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการต่อสู้ให้ส่งการ์ดใบนี้ลงสู่สุสานไปแทนได้ หรือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดกับดักไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับพลังโจมตีจะลดลง ห้าร้อย point คูณจำนวนการ์ดกับดักติดชื่อ Attraction ที่สวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์บน field ของเรา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ combo ดีๆนะ ก็จะสามารถลดพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ตามมาด้วยการ์ดใบต่อมา การ์ดใบนี้คือ Amaze Attraction Rapid Racing ครับผม Amaze Attraction Rapid Racing เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมครับผมเลือกมอนสเตอร์สวมใส่นะบน field ของเราหรือบน field ของอีกฝ่ายและเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็จะใช้งานได้ turn ละครั้งนะครับถ้าสวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ของเราให้เราเลือกการ์ดในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับแล้วทีนี้ให้มอนสเตอร์บน field ของเราที่สวมใส่การ์ดใบนี้ทำการเปลี่ยนสภาพรุกรับ และการ์ดของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นเอากลับเข้าไปใน deck ครับและถ้าสวมใส่กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่นั้นสามารถเพิ่มเลเวลได้หนึ่งเลเวลจนกว่าจะจบ turn ซึ่งเมื่อใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้วมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะต้องเปลี่ยนสภาพรุกรับไปครับตามมาด้วยกับดักต่อมา Amaze Attraction Wonder Wheel ครับ Amaze Attraction Wonder Wheel เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เหมือนเดิมเลยเลือกมอนสเตอร์ของเราหรือมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำการสวมใส่การ์ดนะครับผมหลังจากนั้นเราสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ของเราปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ สอง ตามมาที่ว่าสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับโดยถ้าสวมใส่กับมอนสเตอร์ของเรานะครับผมเราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ในช่วง main phase ของผู้เล่นแต่ละฝ่ายเลยนั่นก็คือเลือกการ์ดบนมือหนึ่งใบไปไว้ใบใต้สุดของ deck หลังจากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วถ้าเกิดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีกับป้องกันจะสลับกันไปจนกว่าจะจบ turn ครับตามด้วยการ์ดใบต่อมา Amaze Attraction Vanquish Viking ครับผม Amaze Attraction Vanquish Viking เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์แรกเหมือนเดิมครับผมเลือกมอนสเตอร์ Amazement บน field ของเราหรือมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งและการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่นะตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองว่าถ้าสวมใส่การ์ดบน field ของเรานะครับผม turn ละครั้งมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเมื่อไหร่ทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลแล้วก็เอามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ส่งการควบคุมให้กับอีกฝ่ายหนึ่งไปจนกว่าจะจบ Battle Phase ครับและถ้าไปสวมใส่กับการ์ดมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะจังหวะที่อีกฝ่ายหนึ่งจะมีการใช้งานเอฟเฟกต์ปุ๊บมอนสเตอร์ที่จะใช้เอฟเฟกต์จะต้องถูกนำกลับขึ้นมือของเจ้าของไป คือเป็นเอฟเฟกต์ประมาณว่าเอาไว้ขู่ศัตรูได้นั่นแหละนะว่าถ้าเอ็งใช้เอฟเฟกต์เมื่อไหร่เอ็งกลับขึ้นมือนะโอเคหรือเปล่า และการ์ดใบต่อมา Amaze Attraction Thrill Train ครับผม Amaze Attraction Thrill Train เป็นการ์ดกับดักที่มีสองเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือเลือกมอนสเตอร์สวมใส่นะตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับสามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งนั่นก็คือมอนสเตอร์ที่สวมใส่ก็จะต้องถูกเปลี่ยนสภาพรุกรับไป หลังจากนั้นให้อีกฝ่ายหนึ่งเลือกการ์ดกับดักติดชื่อ Attraction ในสุสานของเราหนึ่งใบนะครับและการ์ดใบนั้นที่อีกฝ่ายหนึ่งเลือกจะถูกนำมาเซตที่ field ของเรานั่นเองครับถ้าการ์ดใบนี้ไปสวมใส่อยู่กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะต้องถูก remove ออกจากเกมไปจนกว่าจะจบ end phase นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Amazement Family Fest ครับ Amazement Family Fest เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้สังเกตเนาะไม่ใช่ Amaze Attraction แล้วเอฟเฟกก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วเอฟเฟกของมันมี สาม อย่างนะครับโดยการ์ดชื่อนี้สามารถใช้งานเอฟเฟกได้เพียง turn ละใบนะเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยนะครับผมเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ติดการ์ดกับดักที่มีชื่อ Attraction ของเราอยู่นะครับติดในฐานะที่ว่าเป็นการ์ดสวมใส่ก็คือการ์ดที่เล่ามาเมื่อกี้ถือว่าเข้าข่ายได้หมดเลยนะครับพอเลือกเสร็จแล้วนะครับการ์ดใบนี้ก็จะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นอีกด้วยครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับสวมใส่เสร็จแล้วเอาการควบคุมของมอนสเตอร์ตัวนั้นมาครับและตามมาด้วยเอฟเฟกที่สามนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นยังสวมใส่การ์ดใบนี้และยังอยู่บน monster zone ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้า ห้าร้อย นะครับนอกจากนั้นแล้วให้นับว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเป็นมอนสเตอร์ Amazement นะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำให้ไร้ผลไปครับและการ์ดกับดักใบต่อมานะครับผมการ์ดใบนี้คือ Metal Morph ชุดเกราะสะท้อนพลังเวอร์ชันเสริมแกร่งครับ Metal Morph ชุดเกราะสะท้อนพลังเวอร์ชันเสริมแกร่งเป็นการ์ดกับดักที่มีเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัวนะครับผมทำการ release เพื่อใช้งานการ์ดใบนี้ และหลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์หนึ่งตัวจากบนมือจากใน deck หรือจากสุสานที่ text card ของมันมีการระบุเรื่องการอัญเชิญว่าไม่สามารถอัญเชิญแบบธรรมดาได้ นอกจากนั้น text card ของมันก็จะต้องมีการเขียนการ์ดใบนี้เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งมอนสเตอร์ตัวนั้นก็อัญเชิญแบบพิเศษลงมาเนาะแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ไปเป็นการ์ดสวมใส่นั่นเองครับโดยที่ว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดกับดักใบนี้ปุ๊บพลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น สี่ร้อย point แล้วก็มอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกของมอนสเตอร์กับเวทมนต์นะครับนอกจากจะไม่ถูกทำลายแล้วก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของมอนสเตอร์กับเวทมนต์ที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานมาด้วยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดักสวมใส่ที่อยู่ใน part สองนะครับถ้าผมพอจะรู้จักดีหน่อยก็จะเป็น Metal Morph ใบสุดท้ายที่เล่าไปเมื่อกี้นะเพราะว่าเพิ่งทำการ์ดที่ว่าในเรื่องของการอัปเกรดพวก Metal Morph อะไรพวกนี้ไปนะครับก็จะรู้จักมันเนาะส่วนการ์ดใบอื่นอย่างเช่นแบบ Amaze Attraction อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการ์ดที่ว่าเอ้ยพอรู้คอนเซปต์ของมันแล้วก็น่าสนใจดีนะครับคิดว่าในอนาคตก็คงได้ทำซีรีส์ Amazement เป็นแน่แท้นะซึ่งตอนที่ได้ทำซีรีส์เต็มๆแล้วก็คงได้รู้แล้วว่าเฮ้ยมอนสเตอร์ที่เป็นติดชื่อ Amazement จะเป็นยังไงแล้วก็การ์ด Amaze Attraction ยังมีใบอื่นนอกจากการ์ดที่เป็นแบบการ์ดสวมใส่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งเนาะอ่ะแต่เอาในคลิปนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการ์ดกับดักใบไหนมีใครเคยเอาใบไหนไปใช้มีใครใช้แบบ Altergeist หรือเปล่ามีเอฟเฟกต์มี combo อะไรอยากจะแนะนำอย่างนี้ก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ